ไปดูในเรื่องของการเตรียมความพร้อม ตอนนี้ก็เรียกว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แม้ว่าบางที่อาจจะยังไม่หนาวเท่าที่บางคนต้องการ แต่ว่าก็ต้องค่อยๆไป เพราะจากข้อมูลของกรมอุตุเนี่ยบอกว่าถ้าช่วงหนาวมากๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมกรานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว ซึ่งรัฐบาลก็จับมือร่วมกับภาคเอกชน จัดโครงการ Thailand Winter Festival นะครับนำเสน่ห์ไทยสร้างรายได้ให้คนไทยนะครับ ก็เรียกว่าจะจัดแคมเปญจัดโปรโมชั่น จัดกิจกรรมการท่องเที่ยวรับฤดูหนาวนี้ทั่วประเทศยาวไปต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าเริ่มต้นงานใหญ่ๆก็คือลอยกระทงในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ไปได้ทุกพื้นที่ทั้งจังหวัดท่องเที่ยวเมืองหลัก และจังหวัดน่าเที่ยวอื่นๆนะครับ มีของดีมีของเด่น รัฐบาลจะจับมือกับภาคเอกชน ช่วยจัดกิจกรรมและโปรโมทเพื่อดึงดูดให้ทั้งคนต่างชาติและคนไทยด้วยกันเอง ไปเที่ยวในโครงการ Thailand Winter Festival นะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับทำให้เกิดเงินทุนหมุนเวียน เกิดความคึกคักในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ และส่วนหนึ่งของ เรื่องนี้ก็คือในเรื่องของแอวเหนือคนละครึ่งนะครับ ซึ่งก็เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ก็ลงทะเบียนในเว็บไซต์แอวเหนือคนละครึ่งนะครับ จากนั้นก็สามารถไปใช้สิทธิ์เป็นส่วนลดโรงแรมที่พักร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านขายของที่ระลึก กิจกรรมการท่องเที่ยวค่าบัตรเข้าชมต่างๆ กับ สถานที่ร่วมโครงการนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด 50% ได้วงเงินสูงสุดคนละ 400 บาทนะครับ ซึ่งแอวเหนือคนละครึ่งในเฟส1เนี่ยก็จะให้สิทธิ์ 10,000 คน ถ้าเกิดผลตอบรับดีก็จะมีการขออนุมัติในการเพิ่มสิทธิ์ตามความเหมาะสมต่อไปนะครับ รวมถึงกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะมีการ พัฒนาและมีการตลาดควบคู่กันไปนะครับ เน้นชูอัตลักษณ์ของดีในท้องถิ่นซอฟต์พาวเวอร์ในท้องถิ่น เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยด้วยกันเอง และชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยกระจายกันไปในพื้นที่ต่างๆ เพิ่มมากขึ้น และทำให้เงินหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นนะครับ